นะนี่มีแต่แมงงามๆครับหน่อยจ้า ได้เยอะบ่ โอเค ครับครับผมหมายผมแล้วครับ ครับผม อีสานมหาครับผม ครับผม ลายตา สวัสดีครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สิคือเก่าแล้วครับผม หาปลาบึงปลาอีกตามเคยครับผม ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามที่รับชมนะครับ เอาการที่มีจะหาปลาบึงปลานี่แหละครับ สำหรับคลิปนี้ก็ บ่มีอย่างไร เดี๋ยวจะพาบึงปลาแล้วพี่น้องคนหาปลากัน พอได้บ่ได้นะครับเนาะ ติดตามรับชมด้วยครับผม โอ้ โหพอดีนะแกยกยอพอดีเลย <laughs> อุ้ย เอา อ๋อเอาลงบ่อนี่เหรอเนี่ย <laughs> อ๋อเวลานั้นก็เอาไปกินใช่ไหมครับนะ อืม
เขาบอกว่าอยากอยู่ใกล้
อืม
เลี้ยงต่อ
<laughs>
ตูนยังเล็ก
ดูไม่ทันเลยเมื่อกี้ <laughs> ขอบคุณครับ ได้อยู่ใช่ปะ
อะไรนะครับ
ได้ไหมครับ
ได้อยู่ครับ
อ๋อ ก็ลงชันจริงๆไม่อยากลงไป <laughs> น้องดูปลาหน่อยดิ ยกปลาให้ดูหน่อยดิ ขอดูปลาหน่อยจ้า ได้เยอะบ่ โอเค ครับครับมันหวานครับผมหวาน
มาครับ
เพิ่งมาเหรอครับอ๋อครับ ขอบคุณครับผม อันนี้บ่ได้ตกอันนี้บ่ได้วานแหนะครับ อันนี้มาเบิ่งเพิ่นตกปลา โอ้ ฝนก็ลงเนาะเมื่อกี้เนาะครับเนาะ
ครับ
ย่างได้บ่ล่ะเนี่ย
ยังไม่ได้ครับยังไม่ได้ครับ
<laughs> ลื่นตูบลงไป
ได้เลยเดินได้เลยครับ
ครับโอ้ขาดเบ็ดอีกนะ
ผมเป็นยังครับเดินเข้าไป
เดินเลยเดินเลยไม่เป็นไรครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอบคุณอะไรครับแป๊บนึง ขอดูปลาหน่อยขอดูปลาหน่อยเบิ่งปลาขึ้น โอ้ ปลาหลายพี่น้องก็หลายอยู่ นะนี่มีแต่แมงงามๆครับ โอ้โอ้โอ้ ปลาไม่ใหญ่แต่ต้นนะ เป็นโลกว่าสองโลหมดครับนะ
ประมาณนั้นแหละ
ที่โอ้งามเลยวะ อืม คิดแห้งไปเนาะ ไป งามงามงาม เอาเอาลงขึ้นให้เพื่อน <laughs> พูดอ่ะเมียปักยางไงเลย นี่ มันหมานครับพี่เห็นหมาน
ครับผม
ขอบคุณครับผม
ครับ
ครับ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  โอ้แม่ใหญ่มากเลย เดี๋ยวมาดูปลาอีกตัวหนึ่งครับโอ้ ลงยากกันเนาะ ขอดูปลาเลยเด้อครับเด้อ ขอดูปลาเลยครับ ไหลหลุดลงนี่เนาะ อุ้ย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  อืม สวยสวยใส่สวยอุ้ย ปลาตะเพียน ดินดีเนาะ ดินดีจังเลย นี่ ควรปลาเขานะ ปลาตะเพียนปลานิ่น มันมีหลายหลาย ตายเดียว หมานขนาดเลย โอ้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 ขี่แนวทางใช่ไหม ได้เยอะไหมครับ <laughs> ครับ ได้ปลาไหมลูกพี่ ได้ปลากันไหมครับผม
ฮะ
ได้ปลากันไหม
เออพอได้ครับได้พอกิน
ขอดูปลาหน่อย นี่บอกอุ้ยอุ้ย โอ้ยหาตังค์ลง มันหักหมดแล้ว <laughs> โอ้หอย หอยขมแล้วครับ
ครับ
อ๋อ
โน่นปลาพาแล้วตากไว้วางไว้นู่น
ตรงไหนพี่ อ๋อ
แบ่งเขาไปแล้ว
อืมอืม โอ้ได้เยอะจังเลยหอยขม ลูกใหญ่นะ ในป่า
ปลาอยู่ไหนบอก ไหนอ่ะ
อ๋อนี่ครับอ๋อนี่นี่โอ้ทำแล้ว
อ่า
อืมได้เยอะได้เยอะอยู่
อ้าวอันปุ๊บอันปุ๊บ
ขอบคุณมากครับ
พี่จันทำทำช่องยูทูบเหรอ
ครับผม
ช่องอะไรอ่ะ
อีสานมหาครับผม
อีสานนะฮะ
ครับผม
โอ้ไปดู
<laughs> ยังไม่นี่หรอกครับยังไม่ไปไกลเพราะผมเพิ่งทำประมาณสิบกว่าคลิปเอง ขอบคุณมากครับผมหมานบ่ครับ <laughs> นี่ มาโชว์เหลือตึงแล้ว ดิ่นดาวดาวดาวเลย เบิ่งปลาแน่ โอ้เยอะ ใหญ่ตัวใหญ่ แหอย่างเดียวบ่พี่ อืม ตายหมดแล้ว <laughs> ใส่ถุงเนาะมันก็ตายเลย ลูกแม่ใหญ่มากเลยนี่ ปลาดุกยังไม่ตายเลยปลาดุกแค่นี่อยู่ อือหายใจอยู่ ว่าอะไรกันนะ ปลาหลายบ่หัวหน้า <laughs> โอ้ย เต็มถังเลยพี่น้องเอ้ยดูนะ เอ๊ะเพราะว่าแถวนี้เนาะได้ปลาหลาย อาทิตย์ก่อนผมมาเบิ่งเขาเจ้าได้ปลาอีสบกันเต็มโอ้แม่ใหญ่ นี่มากเลยครับผม นี่ บ้านสองคนป่ะครับผม โยกเยกไรพี่น้องคนสิงงไล่ตาเนาะ กระปูแค่ไง กระปูโอ้ยปูตัวผู้ โอ้ตัวแม่ตัวนี้ โอ้ได้เกือบเต็มถังเนาะพี่น้องเนาะหมานแท้เนาะ <laughs> โอ้ครับผมหาอยู่หากินเนาะ <laughs> โอ้คนหนึ่งกับปลาดุกบักยางไงเลยเนี่ย ครับเนี่ย ผมไปทายมาเมื่อกี้ได้ปลาดุกได้ ปลานิล หามันคุณนะ มันยาวไปถึงไหนครับถึงไหนครับนี่ ไปนู่นบ่ครับ โอ้ มีคนหาปะครับขนาดนั้น น่าจะหมดแล้วมั้ง <laughs> ครับขอบคุณครับพี่ ขอบคุณครับพี่น้อง หลังจากที่ผมไปเบิ่ง ไอ้ ซุ่มพี่ซุ่มอ้ายเพิ่นหาปลากันมาเนาะครับเนาะไปเบิ่งปลาไปทายปลามาให้เบิ่ง พอตอนนี้ผมก็ได้เวลาแล้วที่ เก็บไข่ มาเก็บตะข่ายเจ้าของ กลับบ้านดีกว่า เก็บไข่เก็บไข่ใส่มาตั้งแต่สี่ตั้งแต่เช้าแล้ว ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ผมมีอย่างหลายนะครับเนาะ แต่ป้ายบึงพี่น้องเพิ่นหาปลากัน หาปลาได้ปลา มีผู้ใดหลายมันหมานอยู่ครับ คือว่าหมาน ที่ผมบูมีอย่างมากมายหรอกครับผม ไปเบิ่งป่าทำป่าอย่างไปเรื่อยๆครับ ก็เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่ง แต่ตอนนี้ผม ตอนนี้ผมเนี่ย เกิดอาการมีการปวดปลาแล้วครับ ซักเกอร์ครับ ก็ คลิปนี้กับซับนี้ด้วยครับพี่น้องครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ อย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้นั้นด้วยครับเด้อขอบคุณครับผม